สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะมาพ้อกับพี่สาพากินพาแซบ channel อีกแล้วนะคะคลิปนี้ยังไงพี่สาก็พามากินส้มตำแซลมอนนะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋าผักเต็มถาดคือเก่าเด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋ามากินกับพี่สาเด้อค่ะมื้อนี้ก็มีขนมเส้นแซลมอน radish แล้วก็กวางตุ้งผักกาดขาวเด้อค่ะผักแกงของเฮาเนาะมากินกับพี่สาเด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋าพี่สาเพิ่งเลิกงานนะคะไม่เฮ็ดคลิปไม่ได้ตอบคอมเมนต์อีกหลายคนนะคะเดี๋ยวพี่สากลับไปตอบคอมเมนต์นะคะพ่อแม่พี่น้องจ๋าพี่สาเพิ่งเลิกงานนะคะมากินนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋าเพิ่งเลิกงานก็สั่งใส่ตำบักหุ่งนี่แหละพ่อแม่พี่น้องปลาแซลมอนชิ้นใหญ่ๆเด้อ <laughs> อืมแซ่บค่ะหิวข้าวแห้งเลิกงานมากคุณมาต้อยมาคุ้งเด้อค่ะมาตำอืมสิ้นปลาแซลมอนบักใหญ่เลยค่ะเบิ่งพองไงพองหนาเด้อพ่อแม่พี่น้องรีบหั่นหลายอืมอย่าว่าภาษากินมุ่มม่ามเลยค่ะหิวข้าวหิวข้าวแห้งค่ะ อืม ตอนนี้อ่าประเทศออสเตรเลีย กำลังมีกฎออกออกมาใหม่เลยค่ะ ทุกคนต้องใส่ไอ้ ไอ้ผ้าปิดจมูกด้วยค่ะ ถ้าไผบ่ใส่ผ้าปิดจมูกเนาะโดนปรับสองประมาณโดนปรับประมาณสามร้อยเหรียญ ดอลลาร์จ้ะค่ะ เพราะว่า ไอ้เพิ่นเพิ่งไอ้ออกกฎหมายมาเลยค่ะ เพราะว่ามีคนเริ่มติดโควิด สิบเก้า เนี่ยค่ะ ทางประเทศออสเตรเลียจ้ะค่ะพี่สาอยู่เขต ควีนแลนด์จ้ะค่ะ เขาเริ่มเฮ็ดกันมื้ออื่น ออกไปไสออกไปเฮ็ดงานพี่สาก็ต้องใส่ผ้าปิดจมูกตลอดเนาะ พี่สาก็บ่ฮู้กันนะว่าเป็นหยังพี่สามักกินข้าวคำใหญ่เด้อค่ะ แล้วบ่ค่อยมักเคี้ยวส่ำใดเนาะ คิดว่ามันได้รสชาติเด้กินข้าวคำใหญ่ๆมันได้มันได้รสชาติกว่าคำน้อยๆเนาะพ่อแม่พี่น้องจ๋าว่าบ่ <laughs> นี่ปลา ปลาแซลมอนเกือบโลเลยค่ะ พี่สาเป็นคนกินจุด้วยค่ะ กินจุได้ไม่ค่อยอ้วนทำไหนค่ะ เบิ่ง อืม อืม ปลาแซลมอนชิ้นใหญ่แฮะ สะใจเลย สุดยอด สดๆเลยค่ะ บ่แม่นแบบว่าแช่แข็งมากเลยค่ะ สดๆเขาจะเอาขึ้นบ่อมาไอ้ลอกหนังมาหั่นให้เลยค่ะ สดๆเลยค่ะ มาเด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋าไอ้คลิปที่แล้วอ่ะพี่สากินไอ้ตำบักหุ่งใส่ปลาหมึกด้วยค่ะ แต่พี่สาไปลงคลิปด้วยค่ะสำลักก่อนด้วยค่ะสำลักกับตาย <laughs> มันเผ็ดแห้งคลิปที่แล้วกินไปมักหลายพอจบคลิปสุดท้ายสำลักเลยบ่เลยก็บ่ได้เอาลงให้สู่พ่อสู่พี่น้องเบิ่งเนาะอืมมื้อนี้เฮ็ดงานแบบว่าเมื่อยงานหลายมื้อนี้อืม อืมแซ่บค่ะ ปลาแซลมอนมันจะรสชาติมันๆนะคะ บ่คือปลาทูน่าเด้อค่ะปลาทูน่าออกจืดๆเด้อค่ะ อันนี้พองมันพองแซ่บเด้อค่ะ อืม อืม มันแซ่บ อืม คำนี้เป็นคำสุดท้ายเลยพ่อแม่พี่น้องจ๋าเหลือสามสิบนะคะ เกือบเกือบกิโล จังซี่แหละหิวหลายได้กินหน่อยๆเด้อค่ะนุพี่สาก็ว่ากินหน่อย แต่บ่ฮู้ว่าพ่อแม่พี่น้องว่ากินหลายบ่พี่สาว่ากินหน่อยได้อมื้อนี้ ทำไดกินบ่ถาดนะมื้อนี้ก็กินหน่อยแท้ อืม สุดยอด เนื้อปลาให้สามสิบนะคะ เดี๋ยวจะกินให้หมดละเพราะว่า เอาไว้เอาไว้ขังคือมันมันก็ว่าแสบเด้อค่ะ ในคลิปนี้ในพี่สาต้องขอจบคลิปไว้ก่อนเนาะก็ พี่สาก็เพิ่งเลิกงานนะคะไม่ได้กลับมาตอบคอมเมนต์แต่ละคนนะคะเพราะว่าพี่สาก็ เลิกงานแล้วก็ กลับมาเฮ็ดกับข้าว เฮ็ดคลิปเนี่ยแหละ เดี๋ยว เฮ็ดอิหยังเสร็จเดี๋ยวพี่สาจะตอบคอมเมนต์นะคะแล้วก็จะไปกดไลค์กดแชร์ให้ทุกคนแหละที่เข้ามาเลยค่ะเนาะเพราะว่าพี่สาก็ยุ่งเฮ็ดงานเฮ็ดการนะคะแล้วก็ช่วงนี้ออสเตรเลียก็ มีกฎหมายใหม่ขึ้นมาเนาะว่าให้ใส่ผ้าปิดจมูกทุกคนนะคะทั้งเด็กน้อยทั้งผู้ใหญ่เด้อค่ะเพราะว่าถ้าบ่ใส่โดนปรับสามร้อยเหรียญ วางถึงเนาะ ไหนก็ พี่สาก็ต้อง ขอจบไปเท่านี้ก่อนเนาะไหนก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องพี่สาพากินพาแซ่บแม่เด้อพ่อแม่พี่น้องจ๋าฮักกันแพงกันอย่าถิ่มกันเด้อเนาะ เพราะว่าพี่สาก็ พยายามเฮ็ดคลิปออกมาดีที่สุดเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องจ๋า แล้วก็ขอบคุณขอบใจ เอฟ ซี เก่า เอฟ ซี ใหม่เด้อค่ะ เนาะ แล้วก็ พี่สาก็ จบเท่านี้แหละค่ะ เดี๋ยวพูดไปมันจะยาวเนาะพูดว่าจบตักเทียนเนาะ โอเคค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย โอ้ย